คุณกำลังรับชมหลอนประวัติศาสตร์ โรงเรียนควรเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับเด็ก แต่ที่นี่กลายเป็นสถานที่หลายชีวิตไม่เคยได้กลับบ้านอีกเลย นี่คือเรื่องจริงของโรงเรียนกินคน ระบบโรงเรียนประจำสำหรับเด็กชนพื้นเมืองที่รัฐบาลแคนาดาร่วมมือกับโบสถ์คริสต์ในการกลืนชาติพันธุ์ผ่านการศึกษา เด็กๆชนพื้นเมืองถูกพรากจากพ่อแม่ตั้งแต่อายุ สี่ถึงห้า ขวบ ถูกบังคับให้เข้าเรียนแบบประจำ ห้ามพูดภาษาตนเอง ห้ามใช้ชื่อเดิม และต้องเปลี่ยนศาสนา เป้าหมายคือการฆ่าวัฒนธรรมโดยไม่ใช้ปืนแต่ใช้ครู ภายในโรงเรียนเด็กหลายพันคนต้องเผชิญกับการทารุณกรรมทั้งร่างกายและจิตใจบางคนถูกล่วงละเมิด บางคนหายไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครสนใจ เพราะพวกเขาเป็นเด็กพื้นเมืองที่ถูกมองว่าไม่มีค่าในสายตาระบบ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ประเทศแคนาดาต้องสะเทือน เมื่อมีการค้นพบหลุมศพนิรนามมากกว่า สองร้อย หลุมใต้โรงเรียนประจำเก่า บริติชโคลัมเบีย และตามมาอีกหลายแห่ง เด็กเหล่านั้นไม่เคยได้กลับบ้าน และไม่มีแม้แต่ชื่อบนหลุมศพ รัฐบาลแคนาดาออกมาขอโทษในปี สองพันแปด และในปี สองพันยี่สิบสอง สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสได้เดินทางมาขอขมาถึงถิ่น แต่สำหรับครอบครัวเหยื่อ คำขอโทษไม่อาจลบความทรงจำได้ โรงเรียนกินคนอาจเป็นเพียงภาพในอดีต แต่บทเรียนปัจจุบันที่เตือนให้โลกรู้ว่าการศึกษาไร้หัวใจอาจกลายเป็นเครื่องมือที่โหดร้ายที่สุด พวกเขาไม่ได้หายไปไหน พวกเขายังอยู่ในประวัติศาสตร์และในใจของเรา